ผลิตภัณฑ์ถนอมผิวอินุมิ เป็นผลิตภัณฑ์ที่มีการคัดสรรและทดสอบอย่างพิถีพิถัน จากสถาบันวิจัยในสหรัฐอเมริกา มีส่วนผสมของ Transfer Factor ซึ่ง Transfer Factor นี้จะไปกระตุ้นการทำงานของภูมิคุ้มกัน เพื่อแยกแยะและยับยั้งเชื้อโรค ปรับความสมดุลของผิวหน้า ทำให้ภูมิคุ้มกันของผิวหน้ามีความแข็งแรง นอกจากนี้ยังช่วยให้ผิวของคุณนุ่มด้วยมอยเจอไรเซอร์และ antioxidant ที่ปกป้อง บำรุง และให้ความสดใสกับใบหน้าของคุณ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกันเช่นเคยนะคะ กับรายการตามตะวันช่วง Hot Business กับดิฉันเชอรี่เมลิสามหาพลค่ะ และวันนี้นะคะเราก็มีหนึ่งในผู้นำของ โฟร์ Life ค่ะ ที่นอกจากจะมีความรู้ความสามารถแล้วเนี่ยก็ยังถือว่าเป็นผู้ที่ประสบความสำเร็จอีกด้วย เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เรามาพบกับแขกรับเชิญของเราเลยดีกว่าค่ะยินดีต้อนรับคุณอัตถพันธ์จงจีรธิติการค่ะ สวัสดีค่ะแหมยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะ
สวัสดีครับ
ที่วันนี้มาร่วมพูดคุยกับเรา
ครับยินดีครับ
ค่ะ ก่อนอื่นเลยต้องขอถามก่อนเลยว่าเมื่อก่อนเนี่ยทำอาชีพอะไรอยู่คะ
อ๋ออาชีพเดิมของผมก็คือเป็นเภสัชกรครับ
อืม
นะครับก็ทำงานมาหลายอย่าง
ค่ะ
เคยเป็นเจ้าของกิจการร้านขายยานะครับแล้วก็เคยไปอยู่โรงพยาบาลเอกชน
ถือว่าเป็นผู้ที่
เป็นผู้บริหารครับ
มีความรู้แล้วก็ความเชี่ยวชาญเกี่ยวกับทางด้านสุขภาพโดยตรงเลยนะคะ
ก็ระดับหนึ่งนะครับนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็ได้มาเอ่อเป็นที่ปรึกษาอยู่บริษัทและสนใจในเรื่องของสุขภาพนะฮะแล้วก็ปัจจุบันเนี้ก็มาทำอยู่ที่บริษัทโฟร์ไลท์ประเทศไทยครับ
ค่ะ ค่ะ อืม แล้วตอนแรกเลยเนี่ยตัดสินใจยังไงคะว่าเราจะมาเริ่มทำธุรกิจกับ โฟร์ Life
อืมคือว่าแบบว่าได้มีโอกาสไปศึกษานะครับในเรื่องราวของธุรกิจแล้วก็เห็นว่าเอ่อธุรกิจที่มันตอบโจทย์ชีวิตเราได้เนี่ยควรจะเป็นธุรกิจที่ให้เอ่อรายได้เราในระยะยาวทำให้เราเกษียณได้ซึ่งวันนี้ผมมองก็เห็นว่าธุรกิจเครือข่ายเนี่ยน่าสนใจนะครับในอดีตนั้นคนไม่ค่อยเปิดใจกับธุรกิจเครือข่ายพอดีว่าเราดูแล้วเนี่ยว่าองค์ประกอบเท่าที่ผมศึกษามาเราต้องดูเรื่องบริษัทก่อนว่าบริษัทเป็นมาตรฐานไหมมีความมั่นคงหรือเปล่า
อืม ค่ะ ค่ะ
นะครับซึ่งโฟร์ไลท์ก็เข้าองค์ประกอบนี้
อืม
แล้วก็สำคัญที่สุดอีกตัวหนึ่งก็คือเรื่องของสินค้าเพราะธุรกิจจะไปได้ในระยะยาวหรือระยะสั้นเนี่ยขึ้นกับว่าสินค้าเนี่ยดีไหมต่อแล้วก็มีตลาดไหมและมี
ค่ะ
Every time you are near, just like me, they long to be close to you.
ความต้องการหรือเปล่า
Why do stars fall down from the sky every time you walk by? Just like me, they long to be Close to you. On the day that you were born, the angels got together and decided to create a dream come true. So they sprinkled moon dust in your hair of golden starlight in your eyes.
ถ้าหากว่าครบองค์ประกอบนี้เนี่ยเราก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในธุรกิจนะครับเป็นองค์ประกอบที่ช่วยให้ผมตัดสินใจและที่สำคัญก็คือมีแผนการตลาดนะฮะคือเป็นรายได้ของเราเนี่ยจะมาจากแผนการตลาด
ค่ะ ค่ะ
ถ้าแผนการตลาดของเขาดีนะครับก็หมายถึงว่า เอื้อที่จะให้คนที่เข้ามาร่วมธุรกิจแล้วมีรายได้เนี่ย
ค่ะ
มันจะสร้างความมั่นคงในระยะยาวให้กับเราเวลาที่เราไปสร้างเครือข่ายนะครับเครือข่ายเราเนี่ยสามารถมีรายได้นะฮะทำงานแล้วมีรายได้ทำงานแล้วมีรายได้เนี่ยเราเองเราก็มีรายได้ไปกับเขาด้วย
ค่ะ
นะครับเป็นธุรกิจที่สวยงามครับ
และตัวคุณอัตถพันธ์เองอะนะคะ มีมุมมองยังไง หรือว่ามีแนวคิดยังไงที่เราจะทำให้ธุรกิจนี้ประสบความสำเร็จ
ครับ ทำอะไรก็ตามนะครับอันดับแรกเลยผมเน้นเรื่องของความรู้
ค่ะ
เราต้องมีความรู้ซึ่งธุรกิจของโฟร์ไลท์นี่ง่ายมากเลยนะครับเพราะว่า จบอะไรมาก็ได้ไม่จำกัดวุฒิการศึกษานะครับ
อืม ไม่จำเป็นต้องเป็นเภสัชกรใช่ไหมคะ
ไม่จำเป็นครับใครก็สามารถประสบความสำเร็จได้ผมมีโอกาสไปประชุมที่ประเทศสหรัฐอเมริกา มีอาชีพนะฮะเป็นรปภ.อาคารนะครับ
ค่ะ
ในอดีตเพราะว่าการศึกษาเนี่ยเขาไม่สูงโอกาสที่จะหางานดีๆเนี่ยยากแต่ว่ามาร่วมกับบริษัทโฟร์ไลท์นะปัจจุบันมีรายได้ระดับเจ็ดหลักต่อเดือน
ค่ะ อือหือ
ซึ่งเป็นอะไรที่มันแบบ
ค่ะ
นะฮะผมได้ไปเจอและได้ไปเห็นเนี่ย
มหัศจรรย์นะคะถือว่ามหัศจรรย์
ใช่ครับครับเป็นโอกาสสำหรับทุกคนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเลยมองว่าโฟร์ไลท์เนี่ยมี องค์ประกอบที่ครบ
ค่ะ
มีสินค้าที่ตอบสนองผู้บริโภคทั้งปัจจุบันและในอนาคตนะครับแล้วบริษัทโฟร์ไลท์เองเป็นบริษัทวิจัยและพัฒนาจะมีสินค้าที่ก้าวล้ำนำสมัยอยู่ตลอดเวลานะครับแล้วก็มีแผนการตลาดที่ทำให้คนที่มาร่วมธุรกิจมีรายได้จริงนะครับแล้วก็มันทำให้เกิดการยั่งยืนในระยะยาว
Every time you are near, just like me, they long to be close to you. Why do stars fall down from the sky every time you walk by? Just like me, they long to be close to you. On the day that you were born, the angels got together and decided to create a dream come true. So they sprinkled moon dust in your hair of golden starlight in your eyes of blue.
That is why all the girls in town follow you all around.
ทำให้ผมตัดสินใจที่จะร่วมงานกับ โฟร์ life ครับ
พูดถึงคำว่าอนาคตเนี่ยนะคะคุณอัตถพันธ์มองยังไงว่าอนาคตของ
ครับ
โฟร์ Life หรือว่าจุดมุ่งหมายเป้าหมายที่เราตั้งไว้เนี่ยเป็นยังไงในอนาคตคะ
ครับ อันนี้ก็อยากจะถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนนะครับเป็นมุมมองของผม
ค่ะ
สำหรับบริษัท โฟร์ Life เองนะครับ ผมได้แบ่งปันมุมมองให้กับคนที่สนใจในธุรกิจโฟร์
ค่ะ
Life ว่า คุณลองเข้ามาศึกษานะครับ แล้วมาพิสูจน์ว่าผมพูดเนี่ยจริงหรือเปล่า
ค่ะ
ถ้าคุณเข้ามาร่วมงานกับเราเนี่ย คุณทำงานจริงเนี่ย คุณจะมีรายได้ประมาณ สองหมื่น บาท ภายในสาม
ค่ะ
เดือน
ค่ะ
หลังจากนั้นนะครับ ถ้าคุณทำต่อไปเรื่อยๆนะ ด้วยความขยันและอดทนเนี่ยรายได้จะเพิ่มเป็น สี่ถึงห้าหมื่น บาท ภายใน หก เดือน นะครับ แล้วก็เป้าหมายของเราก็คือว่าให้มีรายได้ หนึ่งแสน บาท ภายในระยะเวลา หนึ่ง ปี หลังจากที่เข้ามาร่วมงานกัน
ค่ะ
แล้วเราก็มีเป้าหมายระยะยาวในระยะ ห้า ปีนะครับ ว่าถ้าเราดำเนินการต่อเนื่องไปถึง ห้า ปีแล้วเนี่ย ให้มีรายได้ประมาณเดือนละ ห้าแสน บาท แล้วเราสามารถเกษียณนะ จุดที่สำคัญมากอีกอันหนึ่งที่ธุรกิจนี้ให้ก็คือว่า มันเหมือนกับว่า เป็น passive income
ค่ะ
วันนี้มันมีรายได้อยู่สองทางนะครับ ก็คือ active กับ passive active ก็คือคนที่ต้องเอาเวลาเราเนี่ยไปแลกกับรายได้นะเช่นคนที่ทำงานบริษัทต่างๆ
ค่ะ
หรือว่า คนที่เปิดกิจการค้านะฮะ บริษัทไม่ใหญ่โตจนเกินไปนัก คำว่า passive income หมายถึงว่าคนที่ใช้เงินทำงานนะครับ หมายถึงว่าไม่จำเป็นที่จะต้องไปทำงานใช้เวลาของตัวเอง เช่นคนที่มีอพาร์ตเมนต์หลายๆหลัง มีรายได้จากทรัพย์สินเนี่ยมากกว่า
ค่ะ
ค่าใช้จ่ายของตัวเอง
ค่ะ
ซึ่งธุรกิจของ โฟร์ Life เนี่ยมันจะให้ passive income ได้ในระยะยาว ทำให้ผม สนใจมากแล้วก็ตอบโจทย์ และอยากจะเชิญชวนนะครับ คนที่ยังไม่ได้ เปิดใจหรือว่าทำธุรกิจนะฮะ หรือว่ากำลังมองหาธุรกิจหรืออยากจะมีรายได้เสริม
ค่ะ
อยากจะเชิญชวนให้เข้ามาศึกษาข้อมูลของ โฟร์ Life ครับ
ค่ะเรียกได้ว่า
ครับ
โฟร์ Life เนี่ยเปิดโอกาสให้กับทุกๆคนนะคะ
ใช่ครับ
ที่อยากจะเริ่มทำธุรกิจนะคะวันนี้เนี่ยต้องขอขอบคุณคุณอัตถพันธ์มากๆนะคะที่ได้มาพูดถึงวิธีการทำงานและก็การทำยังไงถึงจะประสบความสำเร็จถือว่าเป็นเกียรติอย่างสูงค่ะขอบพระคุณมากนะคะ
ครับ ครับ ขอบคุณครับ
ค่ะและนี่นะคะก็คือหนึ่งตัวอย่างของผู้นำที่ประสบความสำเร็จของ โฟร์ Life นะคะคือจริงๆแล้วเนี่ยหลายๆคนนะคะอาจจะมีความฝันแต่ว่ายังไม่ได้เริ่มที่จะทำวันนี้ค่ะถือว่า โฟร์ Life เนี่ยได้ให้โอกาสทุกๆคนนะคะถ้าเกิดว่าทุกๆคนอยากประสบความสำเร็จลองก้าวเข้ามาดูนะคะและคุณอาจจะพบกับชีวิตที่เปลี่ยนและก็แตกต่างไปในทางที่ดีขึ้นส่วนสัปดาห์หน้านะคะเราจะมีผู้นำคนไหนหรือว่าจะมีใครมาพูดคุยกับเราสำหรับวันนี้นะคะเวลาก็ได้หมดลงแล้วค่ะเชอรี่และคุณอัตถพันธ์นะคะต้องลาไปก่อนพบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ผลิตภัณฑ์ถนอมผิวอินุมิ เป็นผลิตภัณฑ์ที่มีการคัดสรรและทดสอบอย่างพิถีพิถัน จากสถาบันวิจัยในสหรัฐอเมริกา มีส่วนผสมของ Transfer Factor ซึ่ง Transfer Factor นี้จะไปกระตุ้นการทำงานของภูมิคุ้มกัน เพื่อแยกแยะและยับยั้งเชื้อโรค ปรับความสมดุลของผิวหน้า ทำให้ภูมิคุ้มกันของผิวหน้ามีความแข็งแรง นอกจากนี้ยังช่วยให้ผิวของคุณนุ่มด้วยมอยเจอไรเซอร์ และ antioxidant ที่ปกป้อง บำรุง และให้ความสดใสกับใบหน้าของคุณ